แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้แฟดแบบแฟดแฟดไม่ค่อยดีว่ะกูเล่นกับมึงมาสองสามเกมนี่คือกูแฟดติดกำแพงเราเลย ไม่เกี่ยวหรอกมั้งไอ้เหี้ย
กูไม่น่าเกี่ยวกับกู
<laughs>
ไม่น่าเกี่ยวกับกู แฟดติด
เอ้ยไม่ใช่มันอยากเดินคู่กับดอเรียมากเลยว่ะมันจะดูเข้ากันมากดูเหมือนแม่ลูกกันอะ
ไอ้ skill แม่งแบบสีมันเหมือนกันนะนะประเด็น
เออ เนี่ยสีฟ้าน้ำทะเล เอาชัวเอ้ยแฟดไหมแฟดโอ้โหกระสุนไม่ถึง
โอ้โหฟิก
นิดเดียวนิดเดียว ไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นวง skin นี้แล้วกูนึกว่าเป็นของฝั่งตัวละคงข้ามตลอดเลยว่ะไอ้จู
แดงแดงครับ
เออมันแดงๆอ่ะ เหี้ย อุ้ยอุ้ย เอาเยอะ อะไรนะคอสเทสดีมีอาญาเกาะหัวแล้วคิดว่าเจ๋งอ่ะ มาเคลียร์กลาง อุ้ย มันไม่มันไม่ค่อยอยากมีคนให้ผมเคลียร์ดีๆเท่าไหร่วะ มันมาซิกแซก เอ้ยเอางั้นเลยเหรอวะอ้อย
เอาจริงปะเนี่ย เนี่ยแค่นี้คือกดกดดันแบบ ไม่ไม่จำเป็นไหนฮะกดดันมากไปอ่ะ กดดันเยอะๆแบบนี้นี่
เนี่ย
ระวังโดน
โอเค อันตีครับลงไปช่วยแพนด้าย่ำกระหม่อมได้หรือเปล่าเรียบร้อยแต่ assist มาหนึ่ง assist เอฟเฟกเป็นน้ำแบบพุ่งแบบพลุ่ม แบบน้ำตกใส่หัว
มันอยู่เฉยๆจะเล็งเยอะครับ
อ้าวเฮีย เอียงวะ เกิดอะไรขึ้นอะ ทำไมอ้อยมัน
เหรอวะ
โดดเข้าไปตายในนั้นได้วะ รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้วะ คือเล่นบนกันดีกว่า จริงไม่ต้องขึ้นก็ได้บางเพื่อนกูก็ยังอยู่ดีอยู่
เอาโดน นี่มันโลมากเลยนะไอ้แค่นั้น
โห ช้าไปวะ อุ้ย
เออ
สตันถึงไหมสตันโดนอยู่สตันของใครก่อนเถอะโอเค ได้มาหนึ่งศพ
โอ้
อีกศพหนึ่งยังไง มันพุ่งไปได้ เป็นศพที่พุ่งได้ เฮ้ยจัวได้นะ
โหเฮ้ย
โอ้
เออ
เฮ้ย กดรีบกดอันตีไปวะกูกดทำไมวะ จริงไม่ต้องกดก็ได้นะอันตีเมื่อกี้ เชี่ยวิ่งอย่างไวอะเติมแบบเติมไว แต่เลนล่างระเบิดเอ้ยเอากลางไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าลมถ้าลมพาพาเดินดีอ่ะเก่งมาก Ilumia แพท
อืม
เอาเฮียแล้วมึงไปเล็ง นกทำไมล่ะตีป้อมสิวะด้ามไม่ไปอ่ะ โอ้ my god ไม่ไปก็แล้ววะ ด้ามันไม่ไปอ่ะไม่ดูแมปมะเนี่ยไอ้เนี่ย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันไฟเสร็จเราบอกให้มันวาร์ปขึ้นบนมาก็ได้นี่
ไอ้เหี้ยมันต้องเห็นนั่นเลยมันมันจังหวะเมื่อกี้มันกลับบ้านไอ้เหี้ยมันต้องได้สลับแล้ว
ว้าว สวยสวย กูอันตรายอยู่หรือเปล่าวะ แต่ก็ได้ป้อมนะ อยู่เลนกลางคนเดียวโดดเดี่ยว ระวังเลยชู
โอ้เหี้ยกูตาย
ช่วยอะไรได้บ้างวันนั้น
เออ
นายต้องพิมพ์สอรอแล้วล่ะ ถ้านายอยากสลับอ่ะ
มันไม่ดูแมป
โอ้บวกกันมันเลยสัตว์ จะเอากูวะเนี่ย จริงกูโดนเซตหยอได้ง่ายนะ
เอาจริงจริงกูไม่รู้เหตุผลเลยต้องบอกสลับเลยนะเว้ยมึงรู้ปะ
โอ้ย
มึงรู้ไหมกูเล่นแอลเนี่ยสลับกับ mid lane นี่ไม่ต้องมีการบอกกันอะแค่แบบ
ก็แรงมันสูงอะ
ทุกคนรู้หน้าที่ตัวเอง ไม่สูงกูแรงแค่แบบแพลตินัมไอ้เหี้ยไม่ได้สูง ถ้าเทียบกับ อาร์ วี ก็แค่แรงใดเอง
อาวีมันต้องพิมพ์บอกว่ะ ถ้าพิมพ์ไม่พิมพ์บอกนี่คือแบบมันไม่สลับจริงๆเว้ย ยกเว้นแต่แบบมึงจะเล่นแบบคอนอะไรพวกนั้นน่ะน่าจะรู้งานกันอยู่
เฮ้ยแล้วมันไปไหนวะนะเฮ้ย เอ้าเมื่อกี้อ้อยแม่งโหนไปไหนไม่รู้ มันมารอดเลย
เดิน แพนด้าดักดิแพนด้าดักดิเห็นไหม
แล้วแล้วแพนด้า
เห็นไหม
มันไม่ดูแมปกูบอกแล้วมันไม่ดูแมป
มึงต้องเห็นแล้วแหละ โอเคแฟดหลบออกมาก่อน ยังไงต้องได้แล้วแหละเออสวย ไอ้เชี่ยถ้าเมื่อกี้ไม่เห็นแล้วเดินขึ้นไปนะไอ้สัตว์
กูบอกแล้วไม่ดูแมปไอ้เหี้ย
โห หยาบอะ อุ้ย
ตายเลย
ช่วยได้ไหมเนี่ย
โคตรแรง ถ้ามึงไม่อยู่ใกล้ๆกูมึงก็จะช่วยกูยังไงวะไอ้เหี้ย
ไม่ไหว มันมันมีแค่ผักแค่นั้นมันจะช่วยอะไรมึงได้วะ
ไอ้เหี้ย ดูได้ดูดิมึงตายแล้วน่ะ
โอ้ยผักมีวิตามินโอ้ยอย่าตีธรรมดาอย่าตีธรรมดาอย่าตีธรรมดาใส่กูโอเค
เห็นไหม ไอ้เหี้ย
รอดเว้ย
บอกแล้วมึงแรงจะตาย
เฮียเอาแพนด้า โอ้งัดตีหนึ่งที ยังไงป้อมไม่มีใครเดินเข้าไปตี มีละเคสเดินเข้าไป แต่รอดออกมาได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง เออไรจู เรายังสามารถ
ถ้ามึงช่วยกูไม่ได้ก็ไม่มีใครช่วยกูได้แล้วเพราะมึงรวยสุดในทีมแล้วเพื่อน
เอาละโอเคเดี๋ยวพยายามพี่ชาย
เออไอ้เหี้ยเมื่อเมื่อกี้มึงมึงสะบัดมันจะตายเลยไอ้เหี้ยมึงทำเมื่อกี้กูยิงนัดหนึ่งก็ตายแล้วไอ้เหี้ย เพื่อนกูวิ่งไปอย่างไกลกลัวจัด
กลัวดิกูโดนด้วยมันจะไม่หาวนี่
โอ้โหมึงมันมันมันกูหมายถึงว่าให้มึงอยู่ใน
ระยะ
ตำแหน่งที่มัน
ช่วยผลักได้งั้นเหรอ
แบบ ใช่ช่วยกูได้แล้วก็ไม่โดนด้วยอะไรเงี้ยเมื่อกี้มึงอยู่แบบโอ้โหโคตรไกลไอ้เหี้ยคือมึงทิ้งกูแล้วอะ
อ๋อ
เนี่ยโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวลูกรักอะ ระวังเลย
ได้เวลาฮีโร่
อ๋อเฮีย โดนโดน delete ไม่ดีมั้งไอ้เฮีย skill teamfight ใช้ไปหมดแล้วนะจ๊ะอ๋อคุณจะโดนเซตยอไม่นะโอเคเดินออกมาทัน ยังไงแพนด้าด้านบนสู้กับหยานเอาอะไรไปวะแต่เลือดหยานเหลือแค่นั้น โดดหลบออกไปได้วะ ติเช็คอ้าวโบ๊ะโห <laughs> เต็มหัว คิดว่าจะไม่ได้แล้วนั่นแหละ แม่ง อยู่ในพุ่มพอดี เลยโดนไปเลยพี่ชาย
ในวงกูอย่างกว้าง
อืม โอ้ยมันไม่ขึ้นหัวแล้วเหรอวะ หุย
ไม่ย่าไปเคลียร์คนเดียวไอ้สัตว์งอน
กอนผัว
อ้าวกูได้บู
อ้าว สวยแล้วนั่นอะ
ปัง
โอเค หัวระเบิด โอ้ย
อย่าโดนไปครึ่งหลอด
โอ้ย โดนไปบึ้มแต่มันโดดออกได้ อ้าวอาญาแค่คลิปคนเดียวตาย
เหี้ยอะไรวะนะงอนผัว
เอองอนผัวเหรอ อะไรอะผัวมึงก็เล่นดีอยู่นะ
งอนผัว ไอ้ย่างอนผัว
เออ จบเลยนะคอสกูกูได้มงกุฎละไอ้เหี้ยแต่เกมนี้กูยังไม่มีตัดเลือดไม่จำเป็นหรอกมั้งเนาะ
นี่ยานเอาเหอะ
โอเคได้เดี๋ยวซื้อ ชิ้นต่อไปนี่แหละ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งไอ้เหี้ยเนี่ย กูรู้สึกมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่วะ
โอ้โหตัวลูกรัก
เอ้ย
<laughs> มึงดูมันผีเสื้อกูทีเดียว
ตัวลูกรัก โดนทีเดียวเกือบหลับ โอ้ยจูโอ้โห
โอ้เออนี่ไงหลับ
หลับคู่
นี่ไงหลับเลย ไอ้เหี้ยผีเสื้อทีเดียวกูเกือบตายมึงเห็นปะตัวแม่งเหี้ยอะไรไม่รู้
ตาย เฮ้ยเพนด้าเพนด้าเพนด้าอย่ากระโดดใส่หัวมันสักทีได้ไหมจะตายไหมวะ ไม่วะมีอาญาวะยากยากยาก
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอ้อยทำอะไรอะเฮ้ยอ้อยเฮ้ยทำไมท่ามันดูแปลกๆกันละเอาเรียบร้อย
อ๋อเล่นไม่เป็น เกมเนี่ย
<laughs> กูว่ากูต้องซื้อตัดเลือดแล้ววะ
มึงต้องซื้อไงไอ้เหี้ยต้องซื้ออยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่แรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมึงแรงมึงจะแรงทำไมวะ คนอื่นก็แรงแล้ว damage พอแล้วเกมเนี้ย
โอเคโอเค
ไม่มี
มีมีสามชิ้นนี้กูก็แรงแล้ว
ไม่มีใครต้องการ damage จากมึงเท่านั้นนะ
มีสามชิ้นนี้ก็แรงแล้ว ไม่ต้องห่วง
เนี่ยเอาจริงกู กูนี่เล่น Ilumia นี่มงกุฎนี่น้อยเกมมากที่จะเห็นกู ยังไม่ออก
กูอยากแรงไงเกมนี้กูเลยซื้อ
แบบเน้นยืนให้ดีวะเพราะเดี๋ยวตัวบางจะเยอะไป โดนล้วงที่ตายหมดทีม
พุ่มนี้หรือเปล่า กูควรกดเปิดแมปไหม
มึงไม่ ulti อ่ะ
ไม่ไม่จำเป็นเกินความจำเป็น อยู่นู่นกันหมดเลยวะ กูนึกว่าเดินมาปิดนะเนี่ยถ้าเดินมาปิดเมื่อกี้จะได้แบบไหวตัวทันไง
warp เหรอครับ
ผมก็ warp ได้นะผมก็ warp ได้ดูออร่าตอน warp โห เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยโดดว่าว ยังไงตัวลูกรัก แฟดผมแฟดตามดิงั้นอ่ะเออนี่เรียบร้อยโดนกาแล็กซี่ แต่มันไม่ใช่กาแล็กซี่วะ skill เนี้ย มันเป็นน้ำ <laughs> เป็นลูกบอลน้ำไปเลย water ball อุ้ยเฮีย
โอ้ย
เอ้าเฮียมัน execution blade เมื่อกี้ตายเลยเฮีย อีโดนยกไป
ไอ้วิ่ง
เอ้ยโดนเข้าผม ulti ช่วยได้ เอ้ย stun หนึ่งที ได้แค่นั้น <laughs> แต่ก็ช่วยเพื่อนรอดมาได้นะนี่ได้ละต่อไปก็เจาะเวท โอ้ย
ใช่กูตั้งเตียงไว้
มีคาบเที่ยงเหรอ
ก็ปลุกไปงั้นแหละเผื่อตื่น
อ้าวเฮียเน็ต
โอ้โห
โอ้ยได้อยู่เว้ย เฮียเมื่อกี้เน็ตค้างแบบกูแบบใจหายวาบอะ แต่ได้อยู่ยังดี skill กูออกให้อยู่ไม่งั้นนี่น่าจะตัวระเบิดนะเมื่อกี้ ปาไป ต้องเอาเอาป้อมหรือเปล่า
เฮ้ย อายานตีไปแล้ว อายานตีไปแล้ว
เฮ้ย ไม่มีผักไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูไม่มีผัก
เออกูเอามันจะตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มี โอ้โหไอ้เอ้ยกดปั่นไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงซิกแซกเกิน โหมึงจะซิกแซกกันไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮียแต่ละคนแม่ง
เอามา
ซิกแซกกันเกินไปบางทีอ่ะ
ย่ารองเท้าจอเวทวะ ซื้ออาร์ติออฟอะไอ้เหี้ยไม่ไหววะ ต้องมีของเอาตัวรอดบ้าง
แค่มึงดูโอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยเอคิว ออนสลอดเลยวะโอ้โหคิวไปสี่ตัว เท่ากูเลย
ไงผลของการออกมงกุฎของมึงแรงขึ้นหรือเปล่า
มันก็แรงขึ้นอยู่นะแต่กูรู้สึกว่าความแรงของกูไม่ค่อยช่วยทีมเท่าไหร่วะ
โอ้
อ๋อกูเชี่ยเอ้ยตัว
ฟิกทำไม
เชี่ยกูกลัวมันปาดอกไม้มาดิ
ฟิกอนาคตเหรอ
กลัวมันปาผีเสื้อมาดิ
อ๋อ
เฮียโดนผีเสื้อกูอาจจะไม่ตายนะเมื่อกี้เนี่ยเหลือเลือดน้อยนึง
เฮ้ย
มันเอา dark ได้นะเว้ยจังหวะเนี้ย จริง แต่ยังเหลือนาคอสอาญาอยู่ก็เสี่ยงนะ หรือมันจะจบเลยวะ เขาจะเอาจบเลยวะ เฮ้ย โดดทุ่ม ยังไง execution base
ยิงนัดเดียว
ตาย ทีเดียวตาย ยังไงอาญาเข้าบ้านทันหรือเปล่า เอาในบ้านไม่ได้ไอ้เหี้ยตีป้อม โอเค
เฮียโคตรแรงอ่ะยิงนัดเดียว
กูนึกว่าจะได้บอก
นาคอตาย
เฮ้ยเมื่อกี้จูแฟดมายิงเลยว่ะทีเดียว
ไม่เดินไปยิงเลย
หายไปเลยเลือดเหลือแบบหนึ่งส่วนสี่อ่ะแล้วแบบปุ๊บ
ใช่
สลบ กำลัง execution base อยู่อ่ะ เย่ เล่นมาทั้งวันนะเล่นมากี่ตาเนี่ยเฮียไดมอนด์สองหนึ่งดาวเท่าเดิม
ไอ้เหี้ย เสียเวลาตั้งหลายชั่วโมงไม่ได้เลยเลย
ไอ้สัตว์แล้วได้คลิปลงสี่คลิป ที่เหลือผมไม่ลงนะมันแพ้แบบสะทุนเกินไปอ่ะเดี๋ยวโดนด่า
เนี่ยเกมนี้เอาจริงกูตายเหตุผลเดียวเพราะนาคอสเลยแหละที่เหลือนี่คือเอากูไม่ลง
เหรอ เอามัน เอ เอฟ เค สองวะเนี่ย มันถ้าไปทั้งผัวทั้งเมียเลยนี่หว่าไอ้จู
เมื่อกี้คือบอทเหรอ่ะ เออ
มันไปทั้งผัวทั้งเมียเลยนี่หว่า มันน่าจะกลับเข้ามาตอนท้ายเกมปะ
เออจริง
มันมีตอนช่วงหนึ่งที่มันที่มันแบบแยกกันเลยอ่ะ
น่าจะ มึนๆเออ
เออ
ไอ้เหี้ย
เป็นโชคร้ายของเขาไปนะแล้วก็เป็นโชคดีของเรา
ผัวเมียผัวเมียนรก